สนับสนุนโดย Grand Sport สนุกกับเกมอย่างมีสปิริตมี Grand Sport บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด บุรีรัมย์ยูไนเต็ด
Revs your heart, Yamaha.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่ล้วงลึกบอลไทยนะครับมาล้วงบอลไทยกันแบบลึกๆเป็นประจำแบบนี้นะครับทุกคืนวันพุธทาง True Sport 2 เชื่อว่าช่วงนี้ความเคลื่อนไหวที่คึกคักก็คงจะเป็นเรื่องของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยที่กำลังเตรียมตัวทำศึกฟุตบอล ชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียนนะครับซึ่ง True Vision ก็จะถ่ายทอดสดผ่านทาง Fox Sports ให้คุณผู้ชมได้ชมกันด้วย อย่างไรก็ตามครับแม้ว่าฤดูกาลของฟุตบอลระดับสโมสรโดยเฉพาะในลีกสูงสุดจะปิดฉากลงไปแล้วนะครับแต่ว่าสิ่งที่เป็นประเด็นตามมาแล้วก็เป็นข่าวใหญ่จริงๆในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็คงจะเป็นเรื่องราวของทีมสโมสรเก่าแก่ของไทย ที่เป็นข่าวมาตลอดแล้วก็เป็นข่าวใหญ่ในสัปดาห์นี้ด้วยนั่นก็คือทีมสิงห์ท่าเรือหรือการท่าเรือแห่งประเทศไทยเดิมนั่นเองนะครับ เรื่องราวที่เชื่อว่าทุกท่านคงจะพอทราบแล้วกับการคืนสิทธิ์การทำทีมของผู้บริหารที่ทำทีมในช่วง2ฤดูกาลที่ผ่านมาจะมีผลอย่างไรบ้างคงต้องไปถามจากคนที่ถือว่าเป็นผู้เล่นหมายเลข12เป็นแฟนบอลตัวจริงของสิงห์ท่าเรือวันนี้เชิญมา2ท่านคุณหมูท่าเรือนะครับคุณมงคลสันติกุลและคุณบิ๊กสิงห์ท่าเรือคุณอภิวันกิ่งแก้วสวัสดีครับทั้งสองท่านครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ก็ ช็อกไหมข่าวหรือว่าพอจะได้กลิ่นมา สักพักแล้วทั้งสองท่าน
ก็ก่อนที่จะจบฤดูกาลนะพี่ได้เกมเลยสักประมาณ2
ก่อนจบฤดูกาลด้วย
เดือนกว่าครับ
มีข่าวลางแล้วคุณบิ๊กเหมือนกันใช่ไหมพอจะทราบ
ใช่ครับใช่ครับว่า ก็พอจะทราบเหมือนกันว่า
ว่ามีแนวโน้มว่าจะมาแบบนี้
ใช่ใช่
ก่อนจะมีการประกาศ
ถูก
จริงๆแล้วถ้าจะ เอาเป็นว่าในความประทับใจของฤดูกาลที่ผ่านมาก่อนนะก่อนที่จะไปพูดเรื่องนี้เรื่องของปัญหาที่เกิดขึ้น พอใจไหมครับกับผลงานของทีมท่าเรือในภาพรวมทั้งผู้บริหารทั้งโค้ชทั้งผู้เล่นในฤดูกาลที่ผ่านมา
ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะฮะสุดยอดเลยเพราะว่าถ้าไม่ถูกตัดแต้มเนี่ย
ครับ
ทีมท่าเรือนี่อยู่อันดับ8เลยนะพี่
ใช่ใช่
อยู่อันดับ8แล้วก็แม้กระทั่งเรื่องการ ทำทีมก็ตลอดระยะเวลาในการบริหารทีมของผู้บริหารของทีมสิงห์ท่าเรือเนี่ย
ครับ
ก็ไม่เคยมีข่าว เรื่องงบประมาณเรื่องอะไรที่ขาดนะฮะ
ครับครับ
ก็โอเคนะ
รวมถึงภาพรวมก็มีเอกภาพในทีม
นี่ครับ
โค้ชโอ่งเป็นไงครับโค้ชโอ่งที่เข้ามาคุมทีม
ดูจาก โค้ชโอ่ง ถ้าถือให้คะแนนเป็นเปอร์เซ็นต์
ครับ
ผมให้ประมาณ 90-95%
ครับครับ
นะครับรวมถึงแฟนบอลที่หนุนหลังสโมสรด้วย
ใช่ใช่
ก็ค่อนข้างจะชื่นชอบ พี่โอ่งในการนำทีม
ครับ ก็มาแบบมุ่งมั่นผมยังจำได้ว่าเชิญโค้ชโอ่งมาสัมภาษณ์ในช่วงแรกๆที่ออกสตาร์ทว่าถ้าไม่ได้ตามเป้าหมายนี่จะพิจารณาตัวเองเลยแล้วก็ทำได้จริงๆ
นะครับ นะครับ ฮะ
ขึ้นไปนำเป็นจ่าฝูงด้วย
ฮะ
แม้กระทั่งในช่วงที่เจอมรสุมเรื่องของการตัดคะแนนเกมที่ถือว่า แหมมัน พ้นวิกฤตไปได้เลยอย่างเกมที่เล่นกับบางกอกกลาสอะไรพวกนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่
อันนั้นก็พิสูจน์ทีมสปิริตได้พอสมควร
ใช่ครับ
ถ้าพิสูจน์สปิริตจริงก็น่าจะแมตช์สุดท้ายที่เจอศรีสะเกษ
ครับ ศรีสะเกษด้วย
ซึ่งเรา ไม่
ไม่เข้าสนาม
ทั้งแฟนบอลทั้งหมดจะไม่เข้าสนาม
ครับ
ใช่ไหมครับ
เพื่อให้กำลังใจเธอ การคิดดูถ้าเล่นในบ้านโดยที่
จากนอกสนามเข้าไปข้างใน
ครับแต่เข้าสนามไม่ได้
ไม่มีแฟนบอล
ครับผม
ก็จะถามว่าอย่างนั้นก็ได้แต่ว่าเรารวมใจว่าโอเคเราจะบอกสื่อกับนักบอลว่า
ครับ ครับ อืม
คุณเล่นเต็มที่เราก็จะเชียร์คุณเต็มที่แม้ว่าจะไม่ได้อยู่ในสนาม
ครับ ครับ อืม
แต่เราจะอยู่ในใจพวกคุณคุณสู้ไปเลยเราจะอยู่ข้างหลังคุณเอง
อืม
คือจริงๆมันมีอย่างเงี้ยพี่
ครับ
เราไม่ได้ทำ แหวกกฎของ TPL ที่ท่านลงโทษมาว่าจะแบนเรา3แมตช์
ครับ ครับครับ
ในเมื่อท่านลงโทษมาแล้วแบน3 แมตช์เราก็ไม่เข้า3แมตช์
อืมอืม ครับครับ
ก็ไม่เข้าจนครบนะฮะ
อืม
ไม่เข้าก็คือต้องการให้นักเตะรู้ว่า เราก็เชียร์ข้างนอกเสียง
ใช่
แต่เชื่อว่า
เชียร์เราก็กระหึ่มเข้าไปถึง
ครับเชื่อว่า
คือ
ข้างในเหมือนกัน
สื่อสารกันถึงแน่นอน
ถ้าคน
ครับผม
เคยไป ชมหรือเคยเข้าไปดูแม้จะรู้เลยว่าทุกคนไม่ว่าจะเป็นทีมงานหรือ
ไปที่แพทสเตเดียมเนี่ยจะทราบ ครับ
ผู้สื่อข่าว น่าจะรู้ดี
อืม
ว่าไว้เชียร์ที่สนามแพนเป็นยังไง
ใช่ครับก็ จากที่มีเรื่องของการตัดคะแนนครั้งแรกนะครับมาถึงครั้งที่2ซึ่งยังไม่ชัดเจนเดี๋ยวเราต้องพูดประเด็นนั้นด้วย
ครับ
แต่พอมาถึงล่าสุดที่ทางพลตำรวจโทคำนวณวิทย์ ธูปกระจ่างซึ่งท่านเป็นประธานที่ปรึกษาใช่ไหมออกมาประกาศเรื่องของการคืนสิทธิ์กลับไปให้กับการท่าเรือแห่งประเทศไทย
ใช่
ในมุมของแฟนท่าเรือทั้งสองท่านมองว่า มันมีเหตุผลอะไรบ้างปัจจัยอะไรบ้างที่คิดว่า มาถอดใจแล้วไม่ทำต่อ
ส่วนตัวเนี่ย
ครับ
ก็ได้มีการเข้าไปหาท่านนะก็
ครับ
นำกระเช้าดอกไม้
ครับ
ไปมอบให้กำลังใจท่าน
อืม
ก็ เปิดใจคุยกันท่านก็ดีนะท่านก็ลงมาคุยกับแฟนบอลท่าเรือด้วยตัวท่านเอง
ครับ อืม ครับครับ ครับ
ท่านก็เราผมในฐานะตัวแทนของแฟนบอลก็ ไม่กล้าที่จะขอท่าน
อืม
เพราะว่าท่านตัดสินใจแล้ว
ครับ
แต่มาเนี่ยหวังว่าเผื่อท่านอาจจะพิจารณาใหม่
อืมเพื่อจะ
ท่านก็บอกมาว่า
กลับใจ
ท่านก็ ลั่นวาจาไปแล้วว่า
อืม
จะทำให้ทีมท่าเรือเนี่ยกลับมาพังงาดใน1 ปีให้ได้
อืม
แล้วก็ขึ้นมาพังงาดไทยลีกแล้วเนี่ยจะทำยังไงให้อยู่ต่อให้ได้ด้วย
อืม
วันนี้ท่านทานครบแล้วเนี่ย
ครับ
ท่านบอกว่าท่านก็อยากจะ
ถอย
พั
อืม
พัก
ก
พักหรือ
บ้างแล้วก็ มันเป็นเขาเรียกว่าพ่อแง่แม่งอนกันมาโดยตลอด
อืม
เรื่องสิทธิ์การทำทีม
ครับครับ
ในเมื่อวันนี้ท่านทำได้แล้วเนี่ย
อืม
ท่านก็อยากจะลองให้การท่าเรือ
ก็ไปทำ
กลับมาบริหารบ้างลองทำดูบ้าง
อืมอืม
ครับผม
ครับคุณบิ๊กว่ามีปัจจัยอื่นไหมครับกับที่มี ปัญหาเป็นทีมหนึ่งที่โดนปรับเยอะเหลือเกินผมจำได้ไหมโค้ชโอ่งขนาด <laughs> มีค่าทุบโต๊ะมีค่าอะไรประมาณนั้น
อย่าทุบโต๊ะนะพี่ นี่หนัก
ตรงนั้นก็คืออารมณ์ของโค้ชนะแล้วเราว่ากันไม่ได้ก็คือหลังเกมแล้วมันเจออะไรกดดันมากๆเนี่ยผมเข้าใจการเป็นโค้ชเนี่ยมันผมว่ามันเหนื่อยกว่าเป็นนักเตะนะ
ครับ ครับครับ อืมอืม ครับ ใช่ใช่ใช่
มันต้องโดนแรงผลักดันอะไรใหญ่หลายๆอย่าง แต่ถ้าผมว่า
มันเหมือนกับว่าท่าเรือเป็นเป้าไหมถ้าพูดอย่างนั้นว่าเหมือนโดนลงโทษ ประจำเลยอะไรประมาณนั้น
คือถ้ามองตรงนั้นก็ถ้าภาพเก่ามันโอเคถ้าคนผมคิดว่าคนที่ดูบอลท่าเรือ
มีผลไหม ครับ
ผมว่าทีมนี้มันมากกว่า20 ปีขึ้นไปอ่ะแล้วคนสามารถที่จะดูไม่ใช่
ใช่ใช่
คนยุคใหม่ๆมันมีทั้งหลากถ้าเข้าไปดูเนี่ยมันจะมีหลากหลายทั้งคนยุคเก่ายุคเก่าแก่
ผสมผสานกันไป
อืมอืม
ภาษาครับทุกวันนี้เป็นมีทั้งเด็กมีทั้ง
ครับ
มีทุกอย่างที่ว่านั่นแต่ถามว่าการที่แบบหนักใจไหมที่จะอยู่ตรงเนี้ยอยู่เชียร์ท่าเรือเนี่ยผมว่า
ครับ
ไม่หนักใจ
ไม่หนักใจนะผมว่า
อืม
ผมอยู่ตรงนี้มาผมเชียร์มาตรงนี้มาเกือบ10
ยิ่ง
หรือ20 ปี
ครับครับ
ก็ถือว่าโอเคผมว่า ผมไม่รู้ว่าคือไอการรับได้ผมนะผมก็ต้องว่ากันไปตามระเบียบของเขาอ่ะผมก็ไม่อยากจะไปพูด
อืมอืม
ยิ่งตรงนี้อย่างที่พี่โอบอกอะ
ครับ
เหมือนท่าเรือเป็นเป้านิ่ง
ครับครับ
คอยโดนนู่นโดนนี่โดนอะไรตลอดเนี่ย มันกลายเป็นเรื่องที่ทำให้พวกผมรักกันนะ
อืมอันนั้น
ใช่
เพราะด้วยที่เรา
มองในมุมกลับนะ
กลาง
ใช่เราเจอเรื่องเลวร้ายมาเยอะมาก มรสุมเราโดนมาทุกปีทุกดอกเนี่ย แปลกนะแฟนบอลท่าเรือไม่มีคนไหนถอยเลยนะครับ
ครับ
กลับมีแต่จะเดินมาแล้ว
พร้อมจะ กลับมาหนุนให้กำลังใจทีม
มีอะไรจะเจอต่ออีกไหม
อันนี้ผมเชื่อนะคือในแง่ของแฟนบอลที่ในแง่ของทีม สปิริตของกองเชียร์แล้วค่อนข้างชัดเจนสำหรับท่าเรือแต่ในแง่ของผู้บริหาร
ครับ
คิดว่าพอ9แต้มแล้วรอดแล้วมีข่าว6แต้มอีกอันนี้เป็นฟางเส้นสุดท้ายไหม ที่คิดว่าแหม แต่ว่ามันก็อย่างว่ามันเป็นประเด็นที่ยังไม่จบนะ
เอาให้หมูให้ คุณหมูดีกว่าตรงนี้คุณหมูน่าจะชัดเจนกว่า
ผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่ต่อยากว่าไม่ไหวแล้วถ้าอย่างนี้
มันมีอย่างนี้นะตอนนี้ผมว่าสังคมเนี่ยรับทราบผมว่าสังคมรับรู้นะว่า สังคมฟุตบอลไทยมันเกิดอะไรขึ้น6ตัด9แต้มไม่พอนะยังจะเอาอีก6แต้มอีกนะ
6แต้มนี่ไม่รอดแน่
เหมือนพ่อ
ไม่รอดแน่แล้ว คือตั้งแต่ มีข่าวมาว่าแมนยูแมนซีเนี่ยนะฮะ แฟนบอลตีกันตายด้วยนะพี่ ผมเนี่ยไม่ได้หลับไม่ได้นอนผมรออยู่แล้วว่าอังกฤษเขาจะตัดแบบนี้ไหม
คืออยากจะดูในลีกในโลกเนี้ยในโลกนี้ว่า
จะดูว่ามันเป็นมาตรฐานเดียวกันหรือ
เอา9 แต้มไหม
มันมีมาตรฐานไหน
เปล่าใช่ไหมอ๋อ
ใช่เพราะว่าท่านอ้างอิงฟีฟ่าไง
อย่างกรณี
ครับ
อย่างอัลเบเนียนั่นคือระดับการเมืองผมว่าเขายังตัดแค่3
นะฮะ
แต้มนะ
นั่นสิ
ที่มีเครื่องร่อนเข้ามามีธงชาตินะ
อันนี้มาถึง9 เลยใช่ไหม
ใช่
ผมว่าผมอยากรู้ว่าลีกไหนในโลกเอามาตรฐานไหนผมอยากรู้
เลขสวย คนไทยเลขสวยถือว่าเลขมงคลนะเลข 9
ครับครับมีทั้ง 9ทั้ง6แล้วตอนนี้มันก็เลยเป็นปัญหาว่าในมุมของท่าเรือนี่มองไงครับเพราะว่า ประเด็นของการตัดคะแนนที่เราทราบกันเนี่ยก็ทางผู้บริหารชุดที่ประกาศคืนสิทธิ์นี่แหละที่ส่งตัวแทนเข้าไปชี้แจงถูกไหมครับ
ครับ
การชี้แจงก็ทำหน้าที่โดยผู้บริหารชุดนี้มาโดยตลอด
ถูกต้อง
ตอนนี้มันกลายเป็นเหมือนกับเป็นสูญญากาศไหมเขาจะยังมีสิทธิ์ไปชี้แจงถ้าหากว่า TPL เรียกไปอีกตอนนี้มันกลายเป็นว่า ในมุมของทั้งสองท่านน่าจะเป็นปัญหาไหมเนี่ยในการที่จะเหมือนกับว่าอ้าวแล้วใครล่ะที่จะเป็นคน
คุณสิทธิ์
ไปชี้แจง
มันมีอย่างเงี้ยในนั้นเนี่ย
เหตุผลต่อ
บทลงโทษเนี่ยเขาบทลงโทษสิงห์ท่าเรือ
ครับอาจจะถือว่าเป็นชุดเดิมได้
ใช่ครับผมเขาบอกเลยแต่อันนี้เป็นเรื่องของอนาคตเราก็ไม่ทราบนะ
ยังไม่ทราบ
แต่ผมจะขอพูดในเรื่องของกรณี มันมีสถิติของมันอยู่นะฮะพี่
ครับ ครับ
ปกติเนี่ย เจ้าบ้านเนี่ยจะต้องโดนหนักกว่า หนึ่งนะฮะเจ้าบ้านนี่ต้องโดนหนักกว่าแม้กระทั่งล่าสุดเนี่ยผมถามว่า Air Force เนี่ย
ครับ
ยังตัดสิน Air Force ไม่ขาดเลยแต่ท่าเรือนี่มาก่อนแล้ว ผมก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ในสมาคมที่ท่า
เลื่อนวาระ
เขาอาจจะ
นนึกถึงท่าเรือก่อน
การพิจารณามาก่อนหรือเปล่าไม่ทราบใช่ไหม
ใช่ครับ
ประมาณนั้น มันก็เลยเป็น หลายจุดที่ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านแน่นอนเพราะว่าคาดว่าผู้บริหารชุดเดิมท่านคงไม่กลับมาแล้ว
ผม ครับผมมองว่าสมาคมเนี่ยท่านเมตตากับ
ตอนนี้ก็
สโมสรสิงห์ท่าเรือด้วยเพราะอะไรไหม
ครับครับ
ปรับเงินเยอะแล้วตอนนี้เริ่มมาเอาแต้มแล้ว อาจจะเห็นใจฮะเงินบริหารทีมเล่นของเขาจะหมดแล้วเลยลองมาเล่นเป็นแต้มดูบ้างนะผม
ใช่
ครับ
มองอย่างนี้แล้วก็คือผมมองว่าท่านเมตตานะก็ยังมองในภาพที่ดีอยู่ ก็คือผมก็พยายามนะฮะพี่ เราคนสลามนะเด็กของเตยเนี่ย
ครับ
ความรู้น้อย ก็พยายามไปค้นคว้าเรื่องกฎฟีฟ่ามา ในกรณีตัด9แต้ม ในเคสที่ตัด9แต้มเนี่ย เขามีในข้อนั้นนะทั้งหมด4ข้อ
ครับ
พิจารณาต้องพิจารณาทั้งหมด4ข้อ
เงื่อนไขว่า ผิดแค่ไหนถึงจะได้ถึงจะ
เข้าเครื่องไหน
ใช่
ลงโทษได้ถึง9
ได้
ใช่แต่พอท่าน
แต้ม ประมาณ
พิจารณาแค่ข้อ1ข้อ2ในเรื่องเดียวกันเนี่ยมันต้อง3และ4ด้วยท่านกลับมาหยิบยกให้คนไทยฟังแค่ข้อ1กับข้อ2แล้วตัดแต้มไอ้ข้อ3ข้อ4ทำไมท่านไม่พูดให้หมด
ครับ ในมุมของคุณหมูที่ไปดูมาเนี่ยในมุมหมูคือมันจะต้องครบทั้งสี่
เราพิจารณา
กระทงคำพูดง่ายๆมัน
คือ
ใช่
ถึงจะตัด
เข้าเงื่อนไข
ต้อง
เข้า
เขา
เข้าเงื่อนไขถึงถูก
เงื่อนไขใช่ครับ
ซึ่งมันยังน่าสงสัยอยู่ตรงนั้น
ใช่ครับไม่กล้าสงสัยครับเดี๋ยวโดน
ก็อาจจะเป็นจุดที่
จริงๆสมาคมต้องเอาตรงนั้นออกมาชี้แจงให้ชัดเลย
อีกครับพี่
ชัดหนึ่งว่า
ว่า การกรณีอย่างเงี้ยเมืองทองหรืออะไรของท่าเรือเนี่ย
เค
มันอยู่ในเคสไหนเงื่อนไขไหน พี่เดนท่านไม่บอกเลย
ยสั่ง ใช่
ครับ ก็อันนั้นคงเป็นเรื่องที่คงต้องตามกันต่อไปแต่ว่าตอนนี้เนี่ยคงต้องมามองกันแล้วว่า
ครับ
สิงห์ท่าเรือหลังจากนี้ไปแล้วจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรตอนนี้เริ่มพอจะมองเห็นไหมว่าใครที่จะเข้ามากอบกู้สถานการณ์ของทีมนะครับแต่เดี๋ยวว่าเราพักกันก่อนกันแล้วกันนะครับอีกสักครู่กลับมาติดตามล้วงลึกบอลไทยในช่วงที่2ครับ
ดีที่สุดไม่มีที่สิ้นสุด Singha Corporation Manchester United.
สนับสนุนโดย
Revs your heart, Yamaha.
บุรีรัมย์ยูไนเต็ด แกรนด์สปอร์ตสนุกกับเกมอย่างมีสปิริตมีแกรนด์สปอร์ต บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด คิดถึงสถิติฟุตบอลลีกไทยคิดถึงเราโปรโซน
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของล้วงลึกบอลไทยนะครับวันนี้อยู่ที่ประเด็นเรื่องราวของทีมสิงห์ท่าเรือหรือตอนนี้คงจะต้องเป็นการท่าเรือแห่งประเทศไทยแล้วอยู่กับคุณหมูท่าเรือ
ครับ
มงคลสติกุลและคุณบิ๊กท่าเรือนะครับอภิวัฒน์กิจแก้วก็คงต้องมองถึงอนาคตหลังจากนี้ของท่าเรือผมพูดสั้นๆกันแล้วกัน
ครับ
ไม่ว่าจะเปลี่ยนเป็น rebrand หรือเป็นอะไรก็ตามนะฮะ ทางเลือกที่จะเป็นไปได้ตอนนี้มีอะไรบ้างเช่นหนึ่งคือการท่าเรือแห่งประเทศไทย
ทำเองแน่นอน
ทำทีมเต็มรูปแบบ
ครับผม
ตอนนี้ก็ยังเหลือทีมที่เป็นรัฐวิสาหกิจอยู่บ้างใช่ไหมอย่างที่เราเห็นในลีกอาชีพ
ใช่ครับ
ทั้งในไทยพรีเมียร์ลีกลีกวันพอเห็นอยู่บ้าง
ครับ พอเห็นอยู่
ตรงนี้คิดว่า มีเปอร์เซ็นต์มากน้อยแค่ไหนในมุมมองนี้เราเป็นการวิเคราะห์กันคร่าวๆเพราะว่าผู้บริหารก็คงต้องตัดสินใจอีกครั้งหนึ่ง
คือตอนนี้แน่นอนนะชัดเจนผมต้องเรียนอย่างนี้ก่อนต้องแยกก่อนระหว่างบอร์ดบริหารการท่าเรือกับ
ครับ ครับ
ผู้บริหารการท่าเรือ แน่นอนครับตอนนี้สิทธิ์กลับไปถึงการท่าเรือก็คือ
ครับ
ผู้บริหารเป็นคนรับไว้
ครับ
พอผู้บริหารรับไว้แล้วเนี่ยก็ ยังจะต้องหาแนวทางในการเดินต่อไป ก็โชคดีฮะได้ ท่านประธานบอร์ดบริหารท่านใหม่
ครับ
ท่านก็ไม่ได้นิ่งนอนใจแล้วก็อยากจะให้สโมสร อยู่คู่กับการท่าเรือต่อไปเพราะว่าคนรู้จักการท่าเรือเพราะฟุตบอลเนี่ย
ครับ ใช่
ท่านประธานบอร์ดนะพลเรือเอกอภิวัฒน์เนี่ย
ครับ
มีคำสั่งด่วนลงไปยันผู้บริหารการท่าเรือคือว่า สโมสร การท่าเรือจะต้องมีคู่กับการท่าเรือต่อไปให้ทุกคนไปทำ การบ้านมาแล้วขึ้นมาเสนอยันบอร์ดบริหารอีกที
ครับ ทำโมเดลมาว่าจะทำทีมอย่างไร
ใช่แล้วท่าน
มีลักษณะไหนบ้าง
ก็จะ ขาดตรงไหนท่านก็จะเติมให้แต่ก็คือ
ครับครับ
อย่างเช่นเรื่องงบประมาณเรื่องอะไรเพราะทุกอย่างมันมี
กรอบ
กรอบ
ครับ
แล้วก็ขอบจำกัดอยู่นะฮะก็ตอนนี้ ความคืบหน้าก็ประมาณว่า ในเบื้องต้น
ครับ
ก็จะเป็นบุคลากรของการท่าเรือซะส่วนใหญ่
ของการท่าเรือประเทศไทยซะส่วนใหญ่โดยหลัก
เช่นนักเตะสตาฟโค้ช
อืม ครับ
ตัวโค้ชก็ยังไม่ชัดเจน
อืม
เพราะว่า ตอนนี้เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงอยู่เพราะมีอยู่ครั้งหนึ่งที่เคยกลับ ทีมเคยกลับไปสู่อกของการท่าเรือแล้วก็
ครับ
มีเรื่องมีราวถึงตกชั้นมาเนี่ย
อ่าใช่ใช่
คืออย่างแรกเลย
ครับ
โค้ช ที่จะเข้ามาทำทีมเนี่ยพี่
ครับ
ต้องไม่แทรกแซง
อืม
การทำงานของโค้ชเลยผู้บริหารต้องไม่แทรกแซง
ผู้บริหารต้องไม่แทรกแซง ไม่ล้วงลูก
การนำทีม
ต้องไม่ลงลูก
ประมาณนั้นประมาณนั้นอืม
ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเดินมา
อยากจะ
เปลี่ยนใครก็เปลี่ยนไม่บางทีผู้
เปลี่ยนใครก็เรา
ครับ
บริหารก็ยังไม่รู้เลยว่าอะไรคือฟุตบอล
อืมอืม
ให้เปลี่ยนที4ตัวอย่างเงี้ย
อืม
คือต้องมาทำความเข้าใจกันใหม่
ต้องแบ่งมีจุดแบ่งกันนิดนึงว่าขอบเขตกันแค่ไหน
ใช่ครับ
ตรงนี้
คือไม่ใช่ว่าเอ้ยเด็กนายคนนี้ไม่ได้ลงเด็กนายคนนี้ได้ลงเนี่ยคราวนี้มันต้อง
ครับ
จะไม่อยากไปใช้คำว่าเฮดของเฮดโค้ชอีกที
ครับคือคุณปิ๊กมองว่าถ้าเป็นลักษณะของการท่าเรือเข้ามาบริหารก็ข้อดีก็คือว่าจะไม่มีปัญหากันระหว่างผู้ทำทีมกับเจ้าของสิทธิ์จริงๆอันนี้คือไม่มีปัญหาอะไรอย่างแรก
คืออย่างนี้ผม
ครับ
มองว่าจริงๆโอเคถ้าการท่าเรือแห่งประเทศไทยจะกลับไปทำทีม
ครับครับ
ผมว่าแฟนบอลเนี่ย ส่วนมากเนี่ย เขาผมว่าจะรับได้ไม่รับได้ผมไม่รู้แต่ถือว่าแต่แฟนบอลเขายังไงเขาก็ต้องสนับสนุน
อืม
เชียร์สโมสร
ทีม
ขอให้เป็นท่าเรือเถอะ
คือเขามองเขาไม่มองว่าโอเค
เขาเป็นท่าเรือ
ฮะ
ถ้าคุณจะเปลี่ยนผู้บริหารเขาแฟนบอลอาจจะเข้าใจได้ว่าโอเค
ครับ
ถึงปีถึงการ SNMOU อะไรตั้งแต่มันหมดอายุมันไปเนี่ย
อ่าอ่า ครับครับ
โอเคมันก็ต้องมีการคืนสิทธิ์
อืม
แต่ทีนี้แฟนบอลต้องการอยู่อย่างเดียวตอนนี้ณตอนนี้นะแฟนบอลผมว่าส่วนใหญ่ประมาณ 90% อยากให้การท่าเรือเนี่ยออกมาพูดอะไรบ้าง
ครับ
แสดงความชัดเจนหน่อย
อืม
ชัดเจนหน่อยว่าอยากจะทำอะไร1 2 3คุณถ้า
อืมชัดเจนนิดนึง ครับ
พร้อมไหม
คุณจะกลับมาทำเนี่ยคุณจะเอาสิทธิ์เดิมของคุณมาทำเนี่ย
ครับ
แฟนบอลเขาแค่อยากรู้ว่าโอเคคุณจะนับ1 2 3อะไรจะทำอะไรต่อ
อืม อืม
หลังจากนี้หลังจากได้คุณได้สิทธิ์แล้วไม่ใช่ว่า
ครับ ครับ
ทีมอื่นอย่าง TOT ที่เป็นรัฐวิสาหกิจที่โอเคตอนนี้นะเขาอาจจะโดนเทคโอเวอร์ไปแล้ว
ใช่ใช่ ครับ
เขาทุกทีมในไทยลีกตอนนี้เริ่มมีการขยับการซื้อนักเตะ
ใช่ มีข่าวซื้อขายนักเตะทุกวันเลย
การ แต่ถ้ากับท่าเรือกับ
นั่นสิครับ
ทุกอย่าง
ถ้าเลยมีข่าวอย่างเดียวฮะ
ศูนย์เงียบ รอ
แต้มโดนไม่โดน
9แต้มจะโดนไม่โดน
รอรู้อยู่เดียวว่าจะอยู่ไทยลีกหรือว่าดีหนึ่งเงี้ย
คือจริงๆใช่ จริงๆจริงๆแฟนบอลผมบอกได้เลยว่าแฟนบอลท่าเรือทุกคนอ่ะเขารับได้
ครับ
ถ้าการ จะใช้ผมไม่รู้ว่าจะใช้ต่อไปนี้จะใช้ ชื่อว่าอะไร
ครับจะเป็นชื่อทีมอะไรก็ตามขอให้มีท่าเรือนั่นแหละ
จะใช้การท่าเรือแห่งประเทศไทยหรือสิ่งเนี่ย โอเค ไปจะไปอยู่ไทยลีกดีหนึ่งผมว่าแฟนบอลทุกคนยังสนับสนุนทีมอยู่
ความเป็นท้องถิ่นนิยมยังอยู่เหมือนเดิม
ถูกครับ
ใช่ครับคราวนี้
แต่
มันมีอย่างเงี้ยพี่ ด้วยความที่ อย่างเงี้ยนะแฟนบอลท่าเรือเองนะผมจะบอกเลยว่าพวกเราเชียร์
ครับ อืม
สโมสร ส่วนผู้บริหารเนี่ยจะเป็นใครเนี่ย ผู้บริหารจะเป็นใครเนี่ย ใครทำดีเนี่ยเราก็อยากให้อยู่ด้วย
อืม
เราก็อยากให้อยู่ต่อเพราะเราเห็นความ
ครับ
ใช่ใช่
เจริญ
ก็ว่ากันไปตามผลงาน
ใช่ฮะ ครับผม
จริงๆแล้วผมอยากให้ผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายนะผมรู้นะ
ครับครับ ครับ
จับมือ
อืม
มานั่งโต๊ะคุยกันจะยังไงก็ได้
ครับ
กินข้าวให้ผมเป็นเด็กเสิร์ฟก็ได้ หรือให้ผมไปเดินรับใช้
ครับ
จะเติมนะ อยากให้คุยกัน
อืม
คือถ้าคุยกันเนี่ยผลประโยชน์ไม่ได้ตกกับใคร มันตกกับทีม
ครับ
แล้วก็ตกกับแฟนบอล
อืม
ที่เขาสนับสนุนทีม
อยากให้สงสาร
ครับ
แฟนบอลเนี่ยเขาคิดอย่างเดียว
แฟนบอล
กูจะเชียร์บอลกูจะเชียร์บอล
อืมอืมอืม
ส่วนเรื่องผมไม่รู้เรื่องอะไรก็แล้วแต่ก็ไปว่ากัน
ใช่ใช่
มาคุยกันทุกอย่างมันผมว่ามันจบได้ด้วยการเจรจานะผมว่านะ
มันแยกกันได้ ใช่ครับ เพราะว่ายิ่งช้าไปอย่างที่บอกตอนนี้ ที่แน่ๆคือนักเตะก็คือทุกคนไม่มีสัญญากับสโมสรละทันทีที่คืนสิทธิ์
ไม่มีครับเพราะของท่าเรือในแดนอาถรรพ์นะ
ถูก
โอ้โห
ปีต่อปี
แล้วแต่ละคนนี่ไม่ธรรมดานะผมว่าด้วยผลงานจากฤดูกาลที่ผ่านมาเป็นที่
น่าจะเต็มตีเพราะว่า
หมายตาของหลายสโมสร
ใช่ฮะ
ตัวหลักๆนี่อาจจะไป คาดว่าจะไป
อ่า
สักมากน้อยแค่ไหน
ตอนนี้ถ้า
ถ้ายิ่งช้าเท่าไหร่นี่
ก็คือแทบถ้าต่างชาตินะถ้าพูดถึงนักเตะต่าง
เกือบหมดแล้ว
ฮะ
ชาติแทบจะประมาณว่าเกือบหมดแล้ว
น่าจะเกือบหมด
ทีนี้ผมไม่รู้ว่าตอนนี้ทางการท่าเรืออาจจะปั้นเด็กใหม่
อืมอาจจะ
เด็ก อะคาเดมี่ตัวเองหรือพนักงานตัวเอง
อืม ครับ
ซึ่งมีอยู่
อืม
ซึ่งถ้าผมบอกว่าถ้าอย่างนี้โอเคพวกเราก็จะเชียร์ต่อไปแต่ไม่รู้ว่า
ครับ
เชียร์แบบลุ่มๆดอนๆหรือเปล่าเชียร์แบบไม่มีศักยภาพแบบคือเชียร์แบบต้องลุ้นกูจะตกชั้นไม่ตกชั้นเราจะตกชั้นไม่ตกชั้นเงี้ยกลายเป็นว่าเชียร์เพื่อไม่ให้ตกชั้นละ
อืมอืม ครับด้วยมาตรฐานของไทยลีกมันระดับเนี้ยนะ
ใช่
ถูกครับ
คือมันก็ต้องอาจจะ
ครับใช่ครับ
ใช่ครับครับ
จำเป็นหรือเปล่าสำหรับการที่จะต้องเสริมทัพด้วยผู้เล่น
นี่ครับ ก็เนี่ยผมถือว่าการท่าเรือ
สำคัญ งบประมาณนะ
ต้องออกมาชี้แจง
งบประมาณนี่สำคัญนะ
ต้องออกมาพูดบ้าง
ครับ
ผมว่างบประมาณ
มันก็เลยต้องมาถามว่าแล้วที่มองว่ายังไม่ชัดเจนตรงนี้เป็นเพราะว่า เรื่องที่จะอยู่ดิวิชั่นไหนเนี่ยมันมีผลไหม <laughs> คือมองว่าไทยลีกมันก็งบก้อนระดับหนึ่งนะ
ฮะ
ถ้าตกชั้นไปก็อีกระดับหนึ่ง
ใช่
ครับ ก็เรื่องตัวนี้นะฮะ
ฮะ
ผมว่าในแผนการทำทีมเนี่ย เขาวางการทำทีมเนี่ยไทยลีกแน่นอน
ครับ
ทำ
ทำคือมองระดับไทยลีกไว้ก่อน
ไทยลีกแน่นอน ใช่ครับผมแล้ว
สมมติฐานคือไม่ตกชั้นคือยังอยู่ไว้ก่อนครับ
สมมติฐาน ถ้าสมมุติ
ครับ
เกิดอะไรเกิดขึ้นเกิดไปเล่นที่สองก็ความพร้อมมันก็ต้องมีมากกว่าเพราะอย่างน้อย
คือณตอนนี้
ก็ยิ่งดีเข้าไปใหญ่
เราเตรียม ไทยลีกเราถือว่าเราพร้อมแล้ว
ครับครับ
แต่ด้วยตอนเนี้ย ด้วยการฟอร์มทีมหรืออะไรก็แล้วแต่ผมมั่นใจนะตอนนี้ตัวผมเองนะผมมั่นใจว่า
ครับ
ผู้บริหาร การท่าเรือเองผมว่าคงไม่ได้นิ่งนอนใจหรอก
อืม
เพราะว่าทางบอร์ดบริหารท่าน
กำชับนะครับ
กำชับมาแล้วว่า
ครับครับ
จะต้องทำให้ดีแล้วก็ทำให้ได้ด้วย
อืม ครับ
ทำให้ได้ด้วยในแง่ของกองเชียร์เนี่ย
ครับ
คือแค่แฟนบอลแค่ต้องการว่า ถ้าโอเคถ้าการท่าเรือแห่งประเทศไทยจะกลับไปทำได้สิ่งนี้จะกลับไปทำ ก็อยากจะแค่ออกบอกว่าเราจะมีนโยบายนี้นะ1 2 3 4 5ถ้าเราทำสิทธิ์เราจะต้องพัฒนาทีมยังไง
อืม ครับ
2แนวทางข้างหน้าที่จะวางไว้เป็นยังไง
อืม
นักเตะที่มีอยู่จะทำยังไงจะซื้อเพิ่มไม่ซื้อเพิ่มเป้าหมายของเราจะทำยังไงให้มันชัดเจนแฟนบอลนี่ทั้งหมดเนี่ยแฟนบอลเขาต้องการเท่านี้เอง
เป้าหมาย
ครับ
แต่ตอนนี้มันทุกอย่างมันยังนิ่งอยู่
อย่างนี้
ก็เลยไม่รู้ว่า มัน จะสว่างเมื่อไหร่มันตอนนี้มันยังอยู่ในห้องมืดอยู่
ใช่ใช่ มีอะไรที่รับไม่ได้ไหมครับเช่นนะครับยกตัวอย่างว่าบางทีมก็ไปจับมือกับต่างจังหวัด
อืม
อือฮึ
เราเคยเห็นมาแล้วใช่ไหม TTM พิจิตร TTM เชียงใหม่
ถูก อ่าฮะ โอสถสภาสระบุรี
อะไรอย่างเงี้ย
กรมศูนย์สมุทรปราการ
ถ้าเกิดว่าเป็นท่าเรือกับสักจังหวัดหนึ่งเนี่ยแล้ว
คือ
คือเตะแพทสเตเดียมครึ่งหนึ่งไปเตะ
ผม
ถ้าจะเตะ
ต่างจังหวัดคืออะไรแบบนั้นถ้าเป็นอย่างนั้น
ถ้าจะไปพ่วงกับต่างจังหวัดนะ
ครับ
ผมขออย่าไปพ่วงอย่าไปพ่วง เติมหน้าหรือว่าทิ้งท้ายเป็น
อืมอืมอืม
อะไรก็แล้วแต่แล้วมาท่าเรือถ้าจะผูกกับต่างจะผูกกับ
ถ้ามันจำเป็นจริงๆมันต้องผูกมาบ้าง
ขอเป็นนราธิวาสได้มันจะได้ดุกว่าเดิมหน่อยจะได้ไม่มีใครกล้ามายุ่งนะ
ปัตตานีก็ได้ผมว่า
ปัตตานี
ยิงละไหว
ผมว่าอย่าเลยครับเพราะว่ามันเป็นสโมสรท้องถิ่น
มันมี
ถิ่นเดียว
อยู่ตรงนี้แหละมันเป็นท้องถิ่นนิยมตรงนี้แหละ
ใช่มันมีอยู่สโมสร
คือผมเชื่อว่าแฟนท่าเรือก็อยากจะเห็นท่าเรืออยู่ที่เดิมเนี่ยแหละที่
ใช่
มันเคยมีสมัยก่อนตอนที่บุรีรัมย์ซื้อการไฟฟ้าจำได้ไหมครับตอนนั้นเป็นไงการ
คลองเตยนี่แหละ อืมครับ ไปอยู่อยุธยาตอนแรก
บุรีรัมย์ PEA ไม่ใช่เราเป็นการเรียน PEA เราก็บอกโอเคเราก็ไม่อยากเป็นอย่างนั้นครับ
นะครับ อืม อืม
คือไม่อยากให้เปลี่ยน อย่างการท่าเรือไปคือ
โลโก้อ่ะ
ท่าเรือก็ต้องเป็นท่าเรือ
ครับครับ
ก็ต้องเป็นแสกน้ำเงินอยู่งี้ถ้าเป็นท่าเรือแล้วไปเป็น
อืมใช่ใช่ ถ้าไม่ใช่สีนี้มันก็ไม่ใช่ละ
มันก็ไม่ใช่ครับผมเชื่อไหมพี่มันมีอย่างงี้
<laughs> ครับผม
ขนาด วันนั้นผมนั่งรถไปพระรามสองนะ
อืมครับ
ผมไปเจอรุ่นพี่อยู่คนหนึ่งนะผมก็เห็นนะแต่ใส่เสื้อท่าเรือ
อืม
เป็นอาแป๊ะผอมๆใส่เสื้อท่าเรือเชื่อไหมพี่มันดูแบบ
อ่า ดูคลาสสิกนะผมว่ามันดูคลาสสิกนะเพราะว่ามันเห็น
ผมอยู่บนรถแล้วผมมอง แหมดู
มันเป็นทีมเก่าแก่ไง
ชุดสีนี้มาตั้งแต่ เริ่มแรกเริ่มอ่ะ
ใช่ครับพี่
เห็นนิวัฒน์ศรีสวัสดิ์เห็นเชิดศักดิ์ชัยบุตรเห็นเจษฎาพรพัทลุงใส่มาสีนี้อยู่แล้ว
ใช่ครับพี่
แล้วเรา
เสียดายตำนานนะ
มันก็เป็นเอกลักษณ์
จะคุ้นเคยไหมว่าการท่าเรือสระบุรี
ครับ มันก็ดู
เราฟังเสียงมันจะไม่
มันดูแปลงๆชอบคน
การท่าเรือไทยเชียงใหม่เงี้ย
อะไรประมาณนั้น
มันก็
ครับ
เรายังฟังไม่
ก็หวังว่าจะได้ทางออกที่ดีกันแล้วกันสุดท้ายต้องถามถึงแฟนบอลนิดนึงว่าโอเคถ้าท่าเรือยังอยู่ยังทำทีมต่อนะครับมีทีมต่อในฤดูกาลหน้า
ครับ
ก็ต้องกลับมาถามเรื่องของแฟนบอลละว่าเราจะมีการ พัฒนาตรงไหนไหมไม่ให้เกิดปัญหาขึ้นมาอีกอันนี้ถามกัน
คุณ การคุณหมูให้ผมให้คุณหมู
ทิ้งท้ายกันแล้วกันเป็นคำถามสุดท้าย
ไอ้
ให้คุณหมูขึ้นมา
ขออนุญาตถาม
เรื่องพัฒนาเนี่ยนะพี่
ครับ
ผม
ผมไม่เรียกพัฒนาคือทำไงจะช่วยกันป้องกันไหมนะครับผมคิดว่าการพัฒนาการเชียร์มันพัฒนามาโดยธรรมชาติอยู่แล้ว
ผมว่า ณวันนี้มันเปลี่ยนไปอย่างนะ
ครับ
ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยแฟนบอลท่าเรือทำอะไรเนี่ยนะโหคนด่าทั้งประเทศนะ
อืม
แต่ทำไมทุกวันนี้แฟนบอล ต่างทีมเนี่ยให้กำลังใจท่าเรือเยอะมากนะ
อืมใช่ใช่
เพราะว่าตอนนี้สัญลักษณ์แสกน้ำเงินเนี่ย
ครับ
มันเป็นสัญลักษณ์ของการต่อสู้เพื่อความถูกต้องแล้ว
อืม
นะฮะเป็นการต่อสู้ให้รู้ว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งการต่อสู้ให้รู้ว่า
อือฮึ
ครับ
อยากจะให้ทุกคนเนี่ยไปทำตามว่า
ครับ
เรื่องไม่ถูกเราก็ต้องชนนะฮะ
คือเราก็มีบท
อย่าไปกลัว
อย่างที่เคยสัมภาษณ์คุณหมูมาแล้วนะครับบางกลุ่มไหนกลุ่มไหนก็ต้องไปพูดคุยกันในกลุ่มของท่าเรือกันเองเรา
บริเวณใช่
ใช่
ก็มีวิธีการตรวจสอบดูมอนิเตอร์กันเองอยู่แล้วด้วย
ก็คือ
ใช่ครับ
ครับ
อาณาจักรมีสี่ฝั่งก็จะมีทั้งสี่กลุ่มเชียร์
ครับ ครับ
นี้เราก็ต้องโอเคก็สักถ้าสมมติถ้าฤดูกาลหน้าเรายังอยู่ไทยลีก
ครับ
เราก็จะมาคุยกันทั้งสี่กลุ่มทั้งสี่โซนว่าเฮ้ย เราถ้าเราต้องการจะยืนอยู่ตรงนี้
ครับ
ไม่อยากมีปัญหาอีก เราจะทำไงเพื่อเชื่อโอเคกลุ่มของคุณโซนของคุณก็ ประคับประคองก็คือดูแลในส่วนของคุณถ้ามันมีอะไรก็คือต้องบล็อกต้องอะไรอย่างนี้
ครับ
แต่ถ้าเรือเรื่องนี้ผมว่าไม่หรอกเพราะเกี่ยวกันเหนียวแน่นเพราะพวกเราคุยกันรู้เรื่องแล้ว
ครับ
ใช่เราคุย
ครับ
มีอะไรเราคุยกันเลย
โอเค
คือมันไม่ได้คุยมันไม่รู้เลย
ขอให้มีทีมอยู่ก็แล้วกันนะครับสุดท้ายขอคนละสักประโยคกันแล้วกันนะครับในการฝากไปถึง
ใช่ครับ
ว่าที่ผู้บริหารชุดใหม่หรือก็แฟนท่าเรืออื่นๆด้วย
อ่ะโอเค
คนละนิดกันแล้วกันถ้าเวลาเหลือน้อยมากครับ
โอเค บอกก็คือ ในฐานะแฟนบอลท่าเรือก็ไม่ได้หวังอะไร
ครับ
อะไรเลยก็คือหวังแค่ว่าการท่าเรือที่จะเข้ามาทำทีมไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ อยากให้ออกมาพูดว่าการจะพัฒนาทีมครั้งต่อไปจะต้องทำยังไงเพราะว่าแฟนบอลเนี่ยตอนนี้เขารอคุณอยู่คนเดียว
ครับ
เท่านั้นเองอย่างอื่นทุกคนผมว่าเขารับได้หมด นะครับ
ครับผม
ครับ
คุณหมูครับ
ผมก็อยากจะบอกว่า พวกเรานะท่าเรือ เจอปัญหาใหญ่ๆมาเยอะแล้วพร้อมกัน ครั้งต่อไปเนี่ยเราก็ไม่รู้เรายังไม่รู้เรื่องของอนาคต ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นก็อยากจะขอให้
ครับ
มาก้มหน้าก้มตาสู้ด้วยกันต่อไป
ครับ
นะครับผมวันหนึ่งมันต้องเป็นวันของเรานะผมว่านะ
คือการท่าเรือมันยังก็ต้องเป็นการท่าเรือ
ครับผม
เท่านั้นเองครับ
เอาละครับเดี๋ยวไปติดตามกันต่อไปว่าการท่าเรือในโฉมหน้าใหม่ จะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรวันนี้ต้องขอบคุณทั้งคุณบิ๊กคุณหมูนะครับที่ให้เกียรติกับทางรายการครับ
เอาเลยครับ
พี่ยินดีครับยินดีครับยินดีครับ
ขอบพระคุณครับ ครับผมสวัสดีครับคุณผู้ชมครับล้วงลึกบอลไทยเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายนะครับต้องขอขอบคุณแกรนด์สปอร์ตครับสนุกกับเกมอย่างมีสปิริตมีแกรนด์สปอร์ตนะครับรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าสิงห์คอร์ปอเรชั่นและโปรโซนนะครับกลับมาติดตามล้วงลึกบอลไทยได้ใหม่นะครับวันพุธหน้า4 ทุ่มแบบนี้ทาง True Sport 2 ครับวันนี้ผมคุณหมูและคุณบิ๊กต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ